สวัสดีค่ะ จุ๋มศรีพาแซ่บวันนี้จะมาทำอะไรเอ่ย สีสันอย่างนี้คุ้นๆไหมคะ ใช่ค่ะ หวานๆอย่างนี้ก็ต้องเป็นเปรี้ยวหวานสิคะ เนี่ยค่ะ ส่วนผสมนะคะมีตามนี้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะวันนี้ คือเอาแบบเบสิกนะคะ เครื่องปรุงก็นิดหน่อยนะคะ วันนี้สังเกตได้นะคะ ค่ะเรามาลงมือทำนะคะ อันนี้คือตั้ง น้ำมันใส่กระทะนะคะ ให้มันร้อนนะคะ อันนี้คือจุ๋มตั้งไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปมันก็จะเสียงช่าเลยค่ะ เพราะว่าจุ๋มศรีใส่น้ำมันรอนะคะ คือกะว่าจะทำเราก็ตั้งรอค่ะ อันนี้คือหัวหอมนะคะ ใครไม่มี หัวหอมแดงก็เอาหัวหอมขาวนะคะ แต่ปกติเขาใส่หัวหอมขาวกันนะคะ คือหัวหอมใหญ่นะคะ หัวหอมขาว เราจะมาผัดหัวหอมกับ ไก่นะคะ ให้หอมก่อนนะคะทำไมเราถึงใส่หัวหอมก่อน เพราะว่าเราจะผัดให้มันหอมก่อนนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอม เพราะว่าหอมนี่มันเวลาผัดไปแล้วมันจะเข้ากันกับเนื้อไก่ได้ดี สังเกตได้นะคะเนี่ย หอมมันจะมีกลิ่นนะคะ เหมือนปกติเราใส่กระเทียมอย่างอื่นนะเนาะ แต่เปรี้ยวหวานเราจะใส่หอมนะคะ คือหอมใหญ่นะคะ หอมหัวหอมขาวอะ แต่หนูอยู่อังกฤษนะเนาะ จุ๋มอยู่อังกฤษ จุ๋มมีอะไรก็ใส่ก็ตามสไตล์จุ๋มศรีเลยนะคะ แล้วเราจะมาใส่ ผักที่มันสุกยากก่อนนะคะ นั่นคือแตงกวาค่ะ แล้วก็ นี่คือ pepper นะคะ คือพริกหวาน คือพวกที่มันสุกก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้พอกลิ่นหัวหอมนะคะ คลุกเคล้ากับไก่นะคะ แล้วก็ผักที่เราใส่ลงไปก่อนนะคะ คือผักตัวเนี้ยจะเป็นผักที่สุกค่อนข้างจะยากนะคะ แล้วเราจะมาปรุงรสกันค่ะ อันดับแรกนะคะ <laughs> นี่คือน้ำส้มสายชูนะคะ กะปริมาณนะคะ อย่าใส่พรวดปาดนะคะ ก็คือกะเอาอะค่ะ แล้วเราจะมาชิมข้างหลังนะคะ มาชิมทีหลังอะค่ะ อันนี้คือหอยนางรมนะคะ ซอสหอยนางรมก็ใส่เหยาะๆพอสมควรนะคะ ดูตามความเหมาะสมนะคะ ว่าเนื้อสัตว์เราเยอะหรือน้อย เกลือนี่จะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวหวานมันจะออก3รสนะคะ ก็คือเค็ม เปรี้ยวหวานนะคะ อันนี้คือน้ำตาลทรายแดงนะคะทำไมจุ๋มศรีใส่น้ำตาลทรายแดง เพราะว่าน้ำตาลทรายแดงนี่มันจะหวานกว่า แล้วก็เข้มข้นกว่านะคะ ขาดไม่ได้คือซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสมะเขือเทศนี่ก็แล้วแต่ยี่ห้อเลยนะคะ คุณมียี่ห้ออะไรคุณก็สามารถใส่ลงไปได้ค่ะ แต่ส่วนมากที่อังกฤษเขาจะใช้แบรนด์นี้นะคะ คืออร่อยนะคะแบรนด์นี้ ทานกับอะไรก็อร่อยไอ้ซอสพริกตัวนี้ แล้วก็เราจะมาผัดใส่กันนะคะ ผัดให้มันหอมนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีน้ำขลุกขลิกขึ้นมาแล้ว ค่ะ สีสันก็จะตามมานะคะ เนี่ยค่ะ เขี่ยเขี่ยให้เข้ากันนะคะ ดูสีสันนะคะเนี่ย สีสันจะตามมาค่ะ เนี่ย เริ่มมาแล้วนะคะ สีสัน <laughs> ค่ะ เราจะผัดต่อไปนะคะ ผัดต่อไปให้มัน อพอผักสุกนะคะ ให้มันนิ่มๆนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราจะมาตามต่อด้วยเนี่ยค่ะ ดูนะคะ นี่คือยังไม่สุกนะคะ เห็นไหมคะชิ้นไก่สังเกตได้ว่าชิ้นไก่มันยังไม่สุก เนี่ยถ้าเราจะปล่อยไว้ให้มันสุกสักนิดนึงนะคะ คือพอให้มัน ทุกอย่างมันรวมกันเข้ากันนะคะ อันนี้คือเราจะมาใส่อันดับต่อไปนะคะ นั่นคือสับปะรดค่ะ สับปะรดเปรี้ยวหวานมันก็ต้องมีสับปะรดใช่ไหมคะ หรือบักนัดบ้านเฮาเด้อจ้ะ อันนี้คือต้นหอมนะคะ คือต้นหอม แล้วก็อันนี้จะเป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเราใส่ทีหลังเพราะว่ามะเขือเทศมันสุกง่ายนะคะ แล้วเราจะไม่ต้องการให้พวกมะเขือเทศเนี่ยมันสุกเกินไปนะคะ เอาพอให้มันนิ่มนะคะ พอให้มันเคี้ยวได้นะคะ ไม่ต้องการให้มันแบบสุกอะไรเยอะแยะนะคะ เหมือนไอ้นั่นเหมือนกันไอ้สับปะรดนะคะ พอเอาเปรี้ยวเอาออกหวานกลมกล่อมนะคะเนี่ยค่ะ มันจะแห้งๆหน่อยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าน้ำมันจะแห้งหน่อยเนาะ น้ำแห้งนี้ไม่มีปัญหานะคะ จุ๋มศรีสามารถ ทำให้น้ำเยอะได้ค่ะ มาดูค่ะ นั่นก็คือน้ำเปล่านะคะ เราสามารถใส่น้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ ก็คือกะปริมาณนะคะว่าจะเอาเยอะขนาดไหน ถ้าสมมุติว่ารสชาติยังไม่เข้มข้น ช่วงเราใส่น้ำเปล่านี่แหละค่ะ เราสามารถปรุงได้นะคะ ปรุงเพิ่มทีหลังได้นะคะ นี่จุ๋มปรุงแล้วนะคะ ปรุงเพิ่มแล้วนะคะ เพราะจุ๋มชิมตอนที่ว่าตัดคลิปออกไปนะคะ จุ๋มจะไม่ค่อยชิมในคลิปนะคะ เพราะว่าทำคนเดียวนะคะ ไม่มีเวลาเอามือจิ้มลงไป ไอชิมดูนะคะ จะชิมเวลาตัดคลิปนะคะเนี่ยค่ะ บางคนจะอาจจะสงสัยว่าเออไม่เห็นชิมเลย มันจะอร่อยหรือเปล่า แซ่บเด้อจ้า <laughs> แซ่บทุกอันจ้าเพราะว่าจุ๋มศรีมาซิมข้างหลังเด้อจ้าจ้าเสียงเอฟเฟกต์ก็ออกเลยเด้อบัดนี้เนี่ยค่ะ สีสันจะประมาณนี้นะคะ ผัดเปรี้ยวหวานเราค่ะ เห็นไหมคะว่าน้ำก็เพิ่มขึ้นแล้วก็จะอยู่เหมาะนะคะเหมาะกับหนึ่งชุดสำหรับจานนี้เลยนะคะ เนี่ย เป็นยังไงคะเหมาะไหมคะ สีสันสีสันก็มาค่ะ อันนี้คือค่อนข้างจะจานใหญ่หน่อยนะคะ วันนี้เพราะว่า เราจะเอาไปให้คุณย่าด้วยนะคะ คุณย่าคือ สามแม่ของสามีนะคะ คือท่านชอบค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ เชิญนะคะ มามามาเสิร์ฟได้ค่ะ